ก็คงเข้าใจ พากันเล่นทำไมอยู่เทียงนาไปลันลา เทียงนาให้สุขใจ เมื่อโซฟาไปเทียงนาบางก็ได้อากาศสบายสิความสิกายได้หลายทางเมื่อโซฟาไปเทียงนากันดีกว่าฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องเพลง จับวิจับวิจับวิอากูจุกูจุกูจุกูวิจับวิจับวิจับวิอากูจุกูจุกูจุกรู เมื่อโซฟาไปเถียงนาบางก็ได้อากาศสบายสิความสิกายได้หลายทางเมื่อโซฟาไปเถียงนากันดีกว่าฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องเพลงวิจับวิจับวิจับวิอากูจุกูจุกูจุกูวิจับวิจับวิจับวิอากูจุกูจุกูจุกรู สุดยอดเพลง ขอบคุณอาจารย์ครับ สุดยอดเพลงเลยสามมือเสียงเงียบเลยครับ
เออ ฝน
เอามาอุ๋งอิ๋งลูกมาเวลามันจำกัดเดี๋ยวทีมงาน
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จะขึ้นเวทีแล้ว ขอบคุณครับ
พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับทางด้านซ้ายด้านขวาเรามีเครื่องดื่ม
ทดลองเสียง
ใช่ มีเครื่องดื่มบริการเครื่องดื่มเย็นๆมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้ด้วยนะครับจัดแบ่งสรรเป็นชุดเป็นชุดขอท่านจะมีความสุข
ครับ ใคร อยากดื่ม ใช่ใครอยากดื่มเครื่องดื่มก็เชิญเลยนะฮะ
นานๆครั้งนานๆทีจะได้มีโอกาสนะครับมา เยี่ยมยามพี่น้องทางโซนทางบันมี เป็นผู้ใดมาฮะ
ผู้บ่าวคนแรก
น้องแก้ม อ่ะของอุ๋งอิ๋งผู้มาคนแรก เดี๋ยวหลังเวทีถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเลยนะครับ ขอโทษขอให้พี่น้องหลายๆนะครับตอนนี้ล่วงเลยเวลาเข้ามา2 ทุ่ม 2 ทุ่มกับอีก36 นาทีแล้วนะครับปกติแล้วเขาสิรินตะเวนนะครับเพื่อเชิญชวนพี่น้องพาพี่น้องมวลซืนกัน อ่ะไป
ผู้บ่าวคนแรกนั่นแทบอกหักกะเหตุการณ์หักโคตรอายขนาดหักที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใด และน้อ บาดนี้ เบิดหน่วยเลยในหัวใจ ที่ยอมให้อายไปคันไป ยอง บ่สนคำไผดึงจองดับเดียวเลยน้องคือหักเป็นหักเลขมันบ่ออกโตกา อายมีคนใหม่แบบบ่กันคักอายแค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วอายก็แซวหนี ไงทองปังงา บ้านผู้กองนานหมอลา ใจถึกอายเอาตีนยำบุญบ่ยังมองนี้ ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุการณ์คักโพดอายก็ได้หักที่น้องโสดสักบาดใจสิอวยขึ้นจากใจและน้องบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่คนดี อายละปีพากันอย่างนี้ โอ้ ยน้องเธอ สวัสดีพ่อแม่แม่ FC ด้านหน้าเวทีนะคะ FC สาวน้อยส่งเสียงดังๆเลยจ้า ไงทองปังงา บางผู้กองนานหมอลำใจถึงอายเอาตีนยำบุญบ่ยังมองนี้ ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุการณ์คักโพดอายก็ได้หักที่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจากใจและน้องบัดนี้คือน้ำอายอำลำลำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่คนดี มากันงานนี้โอ้ ยถึงน้องสาว ผู้บ่าวคนแรกก็โอ้ โอ้ คือเสียใจ แท้น้อง
มอดเริ่มอบเพิ่มไมค์อุ๋งอิ๋งขึ้นนิดนึง ครับ
อันเพลงเอิ้นฮักก็ได้ค่ะ
ไมค์อุ๋งอิ๋งลองตอนนี้
เปิดแล้วครับเปิดแล้ว
เปิดขึ้นแล้ว
แล้วมีกี่ตัวนะ
พี่น้องที่อยู่ภายนอกรีบเร่งระไวเข้าสู่ภายในนะครับบนเวทีนะครับอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนกับสบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิงออนนะครับอาบน้ำครั้งคราใดฟองสบู่เยอะสาตัวสบายกายกับผิวเนียนหน้าขาวใสสบู่สมุนไพรอิงออนแจกฟรีจ้ะมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาอุ๋งอิ๋งลองเช็คดู
หนึ่งสองสามสี่พอแล้วค่ะ
โอเค อ่ะ
สาดส่องสายตาจะแฟนทาละลอยหอดมาเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละน้องก็ใครนั่งทานลืนหายมาไอ้สุขยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอมือนี่นอรออายบ่เป็นเหงื่อจากกระเซ็นใจเป็นวิวรวิวรหัวใจออกอ่อนคือถึงตอนที่ทานไฟลนสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปอนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพ่อแต่คนเคยไว้ แรงใจ ล บ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องก็สั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องก็สั่นสายลมเวิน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 หนาวสายจะเรื่องงานวันที่อายก็สิ่งใจส่องมาหาวาสนาหูน้องน้องสำนักเอกน้อยน้องยังน้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พ่อสำนีหน้าก็พ่อสำนีเคยลงหากนา แต่พอไปยังวาสนาของเฮามันลอยอายและไปลอยลอยอยู่นางน้อยให้คอยห้ามหอนก็คือตลาดอายจังมากอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอนเอาตอนเอาตอนอ่อนสอนนำเขา เศร้าลังคืนมาบ้านจะเห็นเป็นล้านทางหน้ารออยู่ที่สู่แห่งไฟก็นอนใจคือมันหัวน้ำตาไหลคู่บ่ลำบ่แลบ่สู้น้องพอละน้องคอยหาอยู่ให้มาอยู่แรงใจให้แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายผู้ว่าหวังไงเด้อลาลืมง่ายฝากบ่พาหัวเป็นสีสะเกตบ้านนอกมาหักบ่ไหลลางแม่นหักชายตายเป็นพี่น้องกันสุดทางจะตายเป็นหมาน้องกะสิก่อนเพียงเป็นคนน้องบอยอายมาเด้อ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 ฟังอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายอันคุณคงใจให้คืนคง ให้คืนคง ขอบคุณค่ะ